ในปัจจุบันเราคงคุ้นเคยกับการใช้ตราสัญลักษณ์ในการสื่อความหมาย ไม่ว่าจะเป็นตราสินค้าหรือองค์กรต่างๆ ที่นิยมใช้สัญลักษณ์กันอย่างแพร่หลาย และสำหรับคริสเตียนแล้วเราก็มีสัญลักษณ์ที่แสดงถึงความเป็นคริสเตียน ซึ่งได้เริ่มใช้กันมาตั้งแต่สมัยคริสตจักรยุคแรกเลยทีเดียว นับได้ว่าเป็นงานโลโก้ชิ้นเอกของคริสเตียนเลยก็ว่าได้ นั่นคือสัญลักษณ์รูปปลา ซึ่งหลายคนอาจจะเคยเห็นสัญลักษณ์นี้มาบ้างแล้ว สัญลักษณ์นี้มีความหมายอย่างไร เรื่องราวของการเปรียบเทียบและการใช้คำว่าปลาได้ปรากฏอยู่ในพระคัมภีร์หลายตอนเช่น มาระโกบทที่หนึ่งข้อสิบเจ็ด พระเยซูตรัสกับเขาว่าจงตามเรามาเถิด และเราจะตั้งท่านให้เป็นผู้หาคนดังหาปลา มัทธิวบทที่สิบสองข้อสี่สิบ ด้วยว่าโยนาได้อยู่ในท้องปลามหึมาสามวันสามคืนฉันใด บุตรมนุษย์จะอยู่ในท้องแผ่นดินสามวันสามคืนฉันนั้น มัทธิวสิบสามข้อสี่สิบเจ็ด อีกประการหนึ่ง แผ่นดินสวรรค์เปรียบเหมือนอวนที่ลากอยู่ในทะเลติดปลารวมทุกชนิด ลูกาบทที่สิบเอ็ดข้อสิบเอ็ด มีผู้ใดในพวกท่านที่เป็นบิดา ถ้าบุตรขอปลาจะเอางูให้เขาแทนหรือ คริสตจักรยุคแรกเลือกใช้รูปปลาเป็นสัญลักษณ์ โดยที่ตรงกลางของสัญลักษณ์รูปปลาจะมีอักษรกรีกคำว่าปลาอยู่ด้วย สัญลักษณ์รูปปลามีที่มาจากตัวอักษรกรีกห้าตัวอ่านว่าอิกตุส แปลว่าปลา ตัวอักษรกรีกห้าตัวนี้แต่ละตัวเป็นตัวแรกของคำกรีกห้าคำที่เกี่ยวข้องกับพระเยซูคือ อีโอทาเป็นอักษรตัวแรกของพระนามเยซู คาย เป็นอักษรตัวแรกของคำว่าคริสต์ เทตา เป็นอักษรตัวแรกของคำว่าพระเจ้า อุปซิลอน เป็นอักษรตัวแรกของคำว่าพระบุตร ซิกมา เป็นอักษรตัวแรกของคำว่าพระผู้ช่วยให้รอด ดังนั้น อิกตุส นอกจากแปลว่าปลาแล้ว ยังมีความหมายในหมู่คริสตชนในศตวรรษแรกด้วยว่า พระเยซูคริสต์ พระบุตรของพระเจ้า พระผู้ช่วยให้รอด ในคริสตจักรสมัยแรก สัญลักษณ์รูปปลาเป็นสัญลักษณ์ที่ง่าย และถูกใช้โดยกลุ่มผู้เชื่อ เหมือนเป็นรหัสในช่วงเวลาแห่งการข่มเหงของอาณาจักรโรม ซึ่งในสมัยปีคศหนึ่งร้อยถึงคศสามร้อยสิบสาม การเป็นคริสตชนถือว่าเป็นเรื่องผิดกฎหมายอย่างร้ายแรง และมีโทษถึงตาย เพราะฉะนั้นคริสตชนจึงต้องระมัดระวังเพื่อไม่ให้ศัตรูจับได้ว่าตนเป็นผู้ที่ศรัทธาในพระเยซูคริสต์ พวกเขาจะแยกแยะได้ว่าใครคือพวกเดียวกัน โดยสัญลักษณ์รูปปลา ซึ่งเป็นเหมือนรหัสลับในหมู่คริสตชนด้วยกัน คือถ้าคนแปลกหน้าสองคนมาพบกัน และไม่แน่ใจว่าอีกฝ่ายเป็นคริสเตียนหรือไม่ คนหนึ่งจะวาดรูปเส้นโค้งลงบนพื้น ถ้าอีกฝ่ายหนึ่งเป็นคริสเตียน ทุกอย่างก็จะจบลงอย่างง่ายดายด้วยสัญลักษณ์นี้ โดยอีกฝ่ายจะวาดรูปโค้งอีกเส้นประกบกับเส้นเดิมตัดกันเป็นรูปปลา ในยุคสมัยใหม่ สัญลักษณ์ที่เป็นเส้นโค้งรูปปลานี้กำลังกลับมาใหม่ และเราได้เห็นในสติกเกอร์ที่ติดประดับรถยนต์ สร้อยคอ และอื่นๆอีกมากมาย โดยรูปร่างของสัญลักษณ์อาจจะดูโล่งๆ หรืออาจจะมีตัวอักษรอยู่ด้วยเช่น คำว่า Jesus หรือ Ichthus หรืออักษรกรีก สำหรับผู้ที่เชื่อว่าพระเจ้าไม่มีจริง หรือพวกที่เชื่อทฤษฎีวิวัฒนาการ มักจะเป็นพวกที่ชอบล้อเลียนสัญลักษณ์คริสเตียนรูปปลานี้ โดยเขียนคำว่าดาร์วินตรงกลางของตัวปลาแทน และมีขาเล็กๆโผล่ออกมาด้วย สัญลักษณ์ดังกล่าวเป็นเรื่องของสงครามปลาหรือสงครามความเชื่อที่เป็นการต่อสู้ระหว่างดาร์วินและคริสเตียน จากรูปได้แสดงให้เห็นถึงสปีชีส์ใหม่ ซึ่งเป็นพัฒนาการของปลาที่มีขางอกออกมา ดังนั้นก่อนที่เราจะตัดสินใจซื้อของที่ระลึกที่ทำเป็นรูปปลา อย่าหลงซื้อสัญลักษณ์ที่ติดคำว่าดาร์วินมานะคะ